หา
เจเจอดทำกันบ้านเลย เจเจนี่สบายบ้าน
Good afternoon student.
อาร์
อ่า เป็นไง นอนหลับฝันดีไหมคะ
สวัสดี
หรือใครฝันเห็นนางยักษ์
โอ้โอ้โหนอนหลับฝันดีร้องไห้
หนูฝันนางยักษ์ครับ เออผมผมฝัน
นี่ ดูกินขนมปากคักเลยดูสิเนี่ย
เออผมฝันผมฝันอะไรว่าผมผมไปเตะนางยักษ์กระเด็น
ปากคักไปหมดเลย เฮ้ยจริงอ่ะ โห น่ากลัวจัง อ่ะ ฟัง
ไม่ได้คือตั้ง
เปิดสารบัญหน้าที่สิบสี่
เปิด
สารบัญหน้าที่สิบสี่มีเลขอะไรบ้าง
มีหนึ่งกับสี่
เลขหนึ่งเลขสี่ครับ
อ่าโอเค มีเลขหนึ่งกับเลขสี่ ช่องนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆทุกคนสังเกตลำดับภาพ ดูนะ ทุกคนดูที่มือนิ้วคุณครู
โดนได้แล้วครับ
ดูนิ้วคุณครูก่อน บวรวางหนังสือลูก แล้วก็ดูที่นิ้วคุณครู แล้วหนูดูนะ ภาพแรกคืออะไรคะ
จา
จาน ภาพที่สองคือ
ช้อน
ภาพที่สามคือ
จา
ช้อน
ฮะ ส้อม ส้อม ภาพที่สี่คือ
จา
จาน ภาพที่ห้าคือ
ช้อน
ช้อน ภาพที่หกคือ
ช้อนส้อม
ช้อนส้อม และต่อไปภาพที่เจ็ดจะคืออะไร
จา
คืออะไรคะ
ชา
ให้เด็กๆวาดรูปอะไรลงไป
ชา
ชาม ต่อไป อ่า ต่อไปนะ ภาพแรกคืออะไรคะ
อะไรคือช้อน
อธิบายนะ ถ้าใครไม่ฟังนะทำไม่ได้นะ
ช้อน ช้อนครับ
อะไรคะ
ช้อน
ช้อน
ช้อนครับ ต่อไปภาพที่สองคือ
ช้อนส้อม
ช้อนส้อม ภาพที่สามคือ
ชาม
ชาม ชานจานนะจานนะ ชามมันต้องรูปลักษณะยังไง
ไม่วงกลม
เหมือนใส่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แต่ถ้าจานเอาไว้ใส่อะไร
ใส่
ใส่ข้าวใช่ไหมคะ อ่ะ จาน แล้วต่อไปจะเป็นอะไรลูก
ช้อนส้อม
จะเป็นอะไรคะ
ช้อนส้อม
ช้อนส้อมเหรอ
ช้อน
ไม่มีอะไรเลย
คิดว่าจะเป็นอะไร
ช้อน
อ่า
เอาแล้วกล่องสุ่มอ่ะ
ใครกล่องสุ่ม <laughs>
ใช่
คิดได้ไงว่ากล่องสุ่มอ่ะ
เอาเขาแบบนั้นอยู่
ไม่ใช่ อ่ะ ฟัง ฟัง นะ ช้อน ช้อนส้อม จาน อะไรมันเริ่มก่อน
ช้อนครับ
ช้อน
เออ นี่ไง ช้อนมันเริ่มก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไร
ช้อน
ช้อน แล้วมาถึงจะเป็นอะไร ช้อนส้อม นี่ไง ลงตัวแล้ว ใช่กล่องสุ่มไหมจ๊ะกันดั้ม
ไม่
มีไหมจ๊ะกล่องสุ่มเนี่ย
ไม่มี
อ่า อ่ะ ต่อไป ให้อันนี้ก็วาดรูปอะไรคะ
ชา
รูปชาม รูปอะไรคะ
ช้อน ช้อน
ช้อนเก่งมากอ่ะต่อไป
แฟนมามา
อะไรคะภาพแรก
มามามา
เสื้อ ภาพที่สอง
กางเกง
กางเกง ภาพที่สาม
กางเกง
กางเกง ภาพที่สี่
เสื้อ
เสื้อ ภาพที่ห้า
กางเกง
กางเกง ภาพที่หก
กางเกง
กางเกง ต่อไปภาพที่เจ็ดต่อไป อะไรคะ
เสื้อ
เก่งมาก เสื้อ วาดอะไรลงไปเสื้อ
เสื้อเสื้อ
ต่อไป ภาพที่อะไร กางเกง กางเกง
เสื้อ
เสื้อ
กางเกง
กางเกงสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าเก่งมากนะอ่าแซนดี้แพ้น้องแล้ว
ฟ้าฟ้ากับน้ำตาล ฟ้าฟ้าเหลืองตาล
ต้องเป็นกางเกงสีอะไรก้อง สีฟ้าระบายสีไหมคะ
ฟ้า
ระบายสีอ่าต่อไป
เอานั่นไงไม่ได้ว่า
ต่อไปดู เลขอะไร
เลขสอง
เลขอะไรคะ
เลขสอง
เลขอะไร
เลขสี่
เลขอะไร
เลขสาม
โอ้โอ้โอ้
เลขสี่
หกเลขอะไร
เลขสอง
เลขอะไร
เลขสี่
เลขอะไร
เลขหก
อ่ะ ต่อไปเลขอะไรคะ
เลขสองครับ
เก่งมาก ตบมือให้กันดั้มหน่อย ใส่อะไรคะ
เลขสอง
ใส่เลขสอง ต่อไปต่อเลยเลขสองคือเลขอะไร
หมายเลขสี่ครับเลขสี่
เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ทุกคนเก่งมากค่ะ ต่อไป เลขอะไรคะ
หมายเลขสิบเอ็ด
เลขอะไรคะ
หมายเลขสิบเอ็ด
สิบเอ็ด เลขอะไรคะ
หมายเลข
สิบ
เก้า
เก้า สิบเอ็ด
สิบเก้า
แล้วต่อไปอะไรคะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดครับ
ฮะ
สิบเอ็ดครับ
เลขอะไรคะ
สิบเอ็ดครับ
อ่า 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 บางคนงง บางคนงง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด แล้วต่อไปอะไรคะ
สิบครับ
สิบ เก่งมาก ต่อไป เลขอะไรคะ
เลขหนึ่งครับ
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่
เออ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สามสี่
ง่ายไหมอันนี้ง่ายไหม
ห้า
อ่า ข้อนี้ง่าย ต่อไป เลขอะไรคะ
ห้า
อ๋อ
หนึ่งสอง
โอ้โห
สองอ่ะ
หน้าตีนักเชียวนี่เลขอะไร
เลขสี่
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 เลขอะไร
เลขห้า
ห้า
เลขหก
เลขหก
เลขเจ็ด
มันเงกกสิเลขเจ็ดอะ
เลขห้าเลขแปดเลขแปด
เลขอะไรเนี่ย มีตรงไหน มีตรงไหนแปด
เลขสี่
สี่ เลขสี่ แล้วต่อไปจะเลขอะไรคะ
แปดครับ
เลขอะไรคะ
เลขห้าครับ
เก่งมาก ปรบมือให้กล้องหน่อย เก่งมาก เก่งมากนะคะ ใส่เลขห้า แล้วต่อไปก็เลขหก แล้วต่อไปเลขอะไรคะ
เลขเลขห้า
เริ่มใหม่ก็คือเลข
เลขสี่ครับ
เก่งมาก ปรบมือให้วันชัยนะคะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ว่าพรุ่งนี้การบ้านใครจะมั่ว จะชัวร์หรือมั่วนิ่ม
ต้องหมดแล้วนะหมดแล้วครับ
นะคะ อ่ะ ขอให้ทุกคนทำการบ้านอย่างมีความสุขนะคะ
โนโนโนขอดูก่อน
นั่นน่ะสิ จะโดนไม่เลียวอยู่เนี่ย จะตีแม่ตีอยู่เนี่ย ใครให้ทำไม่หมดเนี่ยนะ
ตีไปคุณครู
อ้าว ปิด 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 อ้าว กราบหนังสือ กราบหนังสือ กราบ ขอให้ผมเรียนเก่งๆนะคะ
ขอให้ผมเล่นเก่งๆได้วันที่หนึ่ง
อ่า thank you teacher.
Thank you teacher. Goodbye. See you
อ่าไปได้ค่ะ เก็บกันบ้านใส่กระเป๋านะคะ
ของลูกหมดเลย ใส่ได้ ของลูกหมดเลยอ่ะ
หน้าเดียวไงมันหน้าหน้าเด็กๆสารบัญหน้าที่สิบสี่ สิบห้าสองหน้าเท่านั้นนะที่เราที่คุณครูสอนไปนะ
หมดแล้วครับ
เออสิบสี่สิบนี่
วันสองหน้าเลยไม่ต้องหรอคะ
ของหนูหมดแล้ว
นี่ไง นี่ไงสิบสี่สิบห้านี่ไง
ของหนูหมดแล้ว
เนี่ยเนี่ยตีแม่ตีดีทีได้ไหมเนี่ยฮะให้กันบ้านยังไม่ได้ทำเลยฮะ
นะ
สองหน้าไหนไหนพูดที่คุณสิบสี่สิบห้าอ่ะ
ขนมนะคะ
เก็บกันบ้านใส่กระเป๋าเลยลูก
วางก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยใส่ คือไม่ลองลงโบใส่ตัง